สั่น
มีบุญมีคุณ พ่อขอได้บ่ลูกหลาน
ขออย่างพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
พ่อนี่ขอชีวิตเจ้า มาเด้อข้าวแบบใจกรรม
เสด็จพ่อ
ติวเข้ม
ได้ฟังคำพ่อ ว่าใจสั่นขวัญผวา น้ำตาไหลใจรันทด โทษอีหยังสั่งมา
ให้ขอชีวิตของคุณกับลูก พวกทหารมาจับ สองกุมารเดียวนี้
เสด็จพ่อเสด็จพ่อเสด็จพ่อ
เวลานี้มาถึงแล้ว
ฟังคนล่ำกันลูก
เอาลงหลุมรีบด่วน
บ้านเขาเมืองยังไงล่ะพระองค์ แค่นี้ก็จบแล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็จะได้มีความสุขกับพระชายามาลา ลูกก็จะได้กับพระองค์มาลาพระเจ้าค่ะพระองค์ ได้มีลูกนำกันแล้วพระเจ้าค่ะ
ดีมากสลาดกับมือ เลือดก้อนเดียวเราตัดกัน ภาษาลูกเอาเฮ็ดเอามือได้เอาเฮ็ดเอาไม่ก็ได้
แม่นแล้วพระยาค่ะพระองค์คิดแบบนี้นะถูกต้องแล้ว นี่อามาเติมอามาแป้งอามาโกเห็นเจ้าเบิ่งไปรู้ว่านี่กันคนมีเมียหน่อยนี่มันเห็นในป่านี้นี่ลูกเจ้าของก็ฆ่าได้นี่เห็นบ่ มันซัวอีหลีพะยะค่ะ
ยอดที่ดีพระเจ้า
เออ
มันจะชั่วเกินเลยเร็วนะ สูหยอกสูดา แม่นบ่
ผู้ในใจปานไฟหอน ถอนถุงลังยังบ่อยู่ สมองคิดจิตบ่สู้ คือจังมืดแปดด้านเหตุการณ์นี้เป็นจังใด โอรสาทอนไทยลูกชายแม่นี่สูญหาย บ่สบายพระไทยเหงา เหงาลังภาวะเซิน บ่มีไผเจอพอ ถามทางมิตรซีลี แม่ตั้งแต่เสด็จพี่ หนีจากเมืองกะบ่หู จะไปแท้แม่นที่ใด คิดขึ้นมาละห้องไห้ ลูกไปใส่ บ่บอกแม่ มีผู้ใดหูเห็นแม่ แม่แนมทางอยู่สูงมือ 2 วันแล้ว บ่ตาม ลูกแม่ เอ้ย